เช้าวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรค นายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคและผู้บริหารพรรคได้เดินทางมาร่วมจับฉลากหมายเลขเพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์ซึ่งเปิดรับสมัครเป็นวันแรกท่ามกลางกองเชียร์ที่มาเชียร์จำนวนมากบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก โดยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคได้เป็นตัวแทนของพรรคขึ้นจับฉลากได้หมายเลข ยี่สิบสอง หลังจากเสร็จสิ้นพลเอกประยุทธ์ได้ให้สัมภาษณ์เพียงสั้นๆว่าหน้าที่ของรัฐบาลใหม่ที่ต้องทำคือสะสางปัญหาของทุกปัญหาที่ผ่านมาเราก็แก้ไขไปเยอะใช้เวลาทำไปมากทำด้วยความสุจริตโปร่งใส ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังได้ทำสัญลักษณ์ วาย ทู เค โดยระบุว่าจะใช้สัญลักษณ์นี้ในการหาเสียงของพรรคจนทำให้เกิดเป็นกระแส วาย ทู เค ในสื่ออยู่ขณะนี้ นายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติเปิดเผยหลังคณะกรรมการการเลือกตั้งรับรองหมายเลขพรรครวมไทยสร้างชาติเบอร์ ยี่สิบสอง ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพอใจกับหมายเลขนี้มากเพราะมีความสำคัญด้านสื่อสารกับประชาชนเบอร์ ยี่สิบสอง สื่อสารง่ายแล้วก็สอดคล้องกับบริบทของพรรครวมไทยสร้างชาติหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องพรรครวมไทยสร้างชาติมีแคนดิเดตนายกสองคนลุงตู่จะทำหน้าที่ต่ออีกสองปีเลขสองทำสัญลักษณ์ได้ง่ายต่อการสื่อสารเพราะในช่วงการเลือกตั้งการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญและทราบมาว่าเลขสองยังเป็นเลขที่พลเอกประยุทธ์ถูกโฉลกด้วยสำหรับพรรคต้องบอกว่าดีใจที่ได้เลข ยี่สิบสอง ถือเป็นข่าวดีของพรรคและจะแพ้หรือชนะมันคงไม่ใช่มาดีใจกับวันนี้เหลือเวลาอีกกว่า สี่สิบ วันถึงวันเลือกตั้งก็ต้องทำงานกันอย่างเต็มที่
เบอร์ ยี่สิบสอง เนี่ยมันสื่อสารง่าย แล้วก็สอดคล้องกับ บริบทของพรรครวมไทยสร้างชาติหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตสองคนนะครับอยู่อีกสองบวกสองปีนะครับทั้งลุงตู่ทั้งคุณพีรพันธ์ซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเราทั้งคู่ นะครับแล้วก็เลขสองพอชูขึ้นมาก็ สองมือเนี่ยมันก็เป็นสัญลักษณ์ ตัว V Victory นะครับ แบบที่นายกทำบอกนี่ก็สองแขน ถ้าใช้สองมือก็สองกับสอง หรือจะเป็นของท่านนายกแบบนี้นะฮะทำได้หมดก็ทำได้ง่ายง่ายต่อการสื่อสาร